วัสดีค่ะพบกับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะโอนี้นะคะเราจะมาชวนทำไอศครีมกล้วยนะคะ ซอสคาราเมลนะคะ แบบคลีนคลีนค่ะ เป็นมิตรกับพุงและที่สำคัญทำง่ายอร่อยด้วยนะคะ เราไปเริ่มลงมือทำไอศครีมกล้วยซอสคาราเมลคลีนคลีนกันค่ะ
เราจะใช้
กล้วยน้ำว้าห่ามๆนะคะ เพื่อให้มีปริมาณน้ำตาลที่น้อยมากๆเลยนะคะ ปอกเปลือกทั้งหมดเลยค่ะ ปอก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 นะคะ เราจะใช้อยู่ประมาณ 5-6 ลูกนะคะ จะหั่นกล้วยน้ำว้าในลักษณะอย่างนี้หั่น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 เลยนะคะ หั่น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 เอาใส่นะคะกล่องพลาสติกเอาไปแช่แข็งนะคะ ให้แข็งนั่นเองค่ะ หลังจากแข็งแล้วนะคะ เอากล้วยน้ำว้าลงไปเลยจ้า หลังจากนั้นนะคะ ค่อยๆปั่นนะคะ ให้เข้ากันเลยค่ะ ปั่นๆจนเป็นเนื้อเดียวกัน ในลักษณะอย่างนี้ เอามาเทลงเลยค่ะ นี่ เลยจ้า เอานำกลับเข้าตู้เย็นแช่แข็งอีกหนึ่งครั้งนะคะ ปิดฝาให้
ค่ะเรามาทำคาราเมลซอสนะคะคีโตกัน ขั้นตอนแรกเราจะใช้เนยสดก่อนนะคะรสจืดค่ะ คนจนเนยละลายแล้วก็เปลี่ยนสีออกเป็นสีน้ำตาลนิดนึงนะคะ ค่ะเราก็ต้องรอนะรอให้มันเปลี่ยนสีนะคะ ให้ออกไม่ไหม้นิดนึงนะ ตอนนี้มันยังเป็นสีอย่างนี้อยู่ยังไม่ได้นะคะ ต้องรอนะ คนตลอดเวลาใช้ไฟกลางถึงต่ำนะคะ เอาละค่ะ ได้แล้ว เราใส่เฮฟวี่ครีมไปนะคะ ปึ๊บ คนค่ะ คนด้วยความรวดเร็วเนาะ หลังจากนั้น แล้วคนให้เข้ากันค่ะ ซึ่งน้ำตาลหล่อของกล้วยมันจะเป็นสีน้ำตาลอยู่แล้วนะ มันจะได้เปลี่ยนสีตรงนี้นะคะ และสุดท้ายค่ะ ใส่เกลือไปนิดนึงนะ แล้วคนนะคะ จนกว่าความเหนียวนะคะ ได้ตามที่เราต้องการนะ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่เหนียวมากนะคะ ยังไม่เป็นคาราเมลแบบเหนียวๆนะคะ ดูนะคะ เห็นไหมยังไม่นั่นนะคะ เราต้องรอก่อนนะคะ เห็นไหมคะ มันเริ่มเปลี่ยนสีขึ้นเรื่อยๆนะ เราดูได้ว่าคาราเมลได้ที่เมื่อไหร่นะคะ ก็คือดูสีนะคะ เห็นไหม นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ
หลังจากได้ส่วนผสมทั้งสองอย่างมาแล้ว เราเริ่มตักไอศครีมกล้วยแบบคลีนๆกันนะคะตัวเนื้อไอศครีมกล้วยคลีนๆนะคะ จะเนื้อเนียนมากๆเลยนะคะ จัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อม ท็อปปิ้งซอสคาราเมลกันเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ไอศครีมกล้วยซอสคาราเมลแบบคลีนๆแบบง่ายๆกันแล้วค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ